ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ทำเองฮะโอ้โหเดี๋ยวคอยดูขั้นตอนไม่ยุ่งยากมาก อันนี้คือเสร็จแล้วคลุกกันเสร็จหมดแล้ว เครื่องปรุงนะครับถั่วลิสง ป่นกระเทียมเจียว ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้น เล็ก ผักคะน้า
I wonder what you got, you rascal, you. I wonder what you got, you rascal, you.
ขึ้นชายต้นหอมผักชีเราใส่สะระแหน่ด้วย
Makes my wife think you so hot. And I wonder what you got, you rascal, you.
ถั่วงอก ลูกชิ้น หมูบะช่อ เตรียมลวก รอน้ำเดือดครับ เรามีน้ำซุปด้วยนะฮะ ซุปเราทำจาก น่องไก่ เราจะทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งก่อนนะฮะหนึ่งช้อน ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน ส้มสายชู แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำมันหอยครึ่งช้อน ค่อยเปิดไฟครับคนให้เข้ากันขาดไม่ได้ฮะ พริกป่น คนให้เข้ากัน
โคตรน่ากินเลย
ลูกชิ้นก็ลงไปครับ หมูบะช่อก็ตามมา ลวกเส้นนะฮะ ขั้นตอนสุดท้าย
ไปยืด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 
อร่อย ขอมือสตรอเบอรี่แน่นิดนึง โอเค โอเค หอม ถั่วป่น โรย ตามด้วย
หมูทับพีนะ
แล้วก็ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเรา ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันฮะ อืม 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 ทำทำ ก็ความแบบ น้ำซอสมันนัวมาก แล้วก็ มันทำร้อนๆคือเนื้อสัตว์นะ ผักคะน้า หอมมาก ต้นทุนร้อยกว่าบาท ไปทอดแล้วทำเอง
ไม่ซื้อระเบิดแล้ว เดี๋ยวเลอะไป